สบายดี พี่น้องปองปายหมดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้กะพาออกมานา เป็นนาแซงเนาะ นี่ บรรยากาศ ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลา ในนามีปลา ในนามีข้าว เหลียวเบิ่งข้าวก็งามเด้พุ้น นี่ก็เป็นบริเวณนาเฮาเองเนาะ ก็สิประมาณนี้แหละ นาสองไฮ่พี่น้องเอ้ย นี่ก็สิพาเลาะเที่ยวเลาะชมนานี่แหละ โดนๆ จั่งได้เฮ็ดคลิปเทื่อนึง ป้า น้ำเพียงกระดกกระดอแท้นี่ ข้าวก็เริ่มออกแล้วเนาะ เริ่มใส่ดอกใส่หมากแล้ว กำลังยายลักมองข้าวกะ ภาษาบ้านเฮาก็ยายลักมอง เสียงก็สิบ่ชัดเจนปานใดเด้อ เพราะว่าลมแฮงมื้อนี้ อากาศดี เย็นเย็นออกมานา ธรรมชาติบ้านนาพี่น้องเอ้ย ลมพัดวีวี ขออภัยนำเสียงลมเด้อ น้ำล้น แถวนี้มันน้ำหลายมันอยากตายเนาะ เป็นนาอาเฮาตัวนี้ นาอาขวัญ ข้าวก็เริ่มออกแล้ว นี่แหละ ธรรมชาติยามแล้งพี่น้องเอ้ย ข้าวก็เริ่มออกดอกออกหมากแล้ว ทางฝั่งนี้กะสิแม่นนาลุ่มเนาะ มีสองไฮ่ นาตรงนี้แม่นเฮ็ดใหม่ บุกเบิกใหม่ น้ำนี่ก็บ่ได้มาเอาเข้าจักเทื่อได้นาลุ่มนี่ มันมาเอง น้ำท่วมหมด บ่ได้มานาหลายมื้อ กกข้าว ตรงนี้ก็สิเป็นนาผักหอมเฮาพี่น้อง ปลูกไว้น้ำซึมมาใส่แล้ว มาทางนี้ก็สิเป็นบักอึเนาะ หรือฟักทอง ปลูกไว้ แต่มันบ่ค่อยเป็นหมาก มันงามโพด มันบ้าใบ ทางนี้ก็สิเป็นหมากแตงพี่น้อง กินไปหมดชุดหนึ่งแล้ว หมากแตงกะ นี่ อุดมสมบูรณ์ หาเบิ่งหมากแตงก่อนเด้อพี่น้อง เริ่มเป็นแล้ว นี่ เห็นบ่ กำลังเริ่มเป็นใส่ดอกใส่หมาก โอ้ย ผักโหมนี่ก็หว่านได้พี่น้องนี่ งามลกทิ่ม มันหลายโพด อ้าว เอามาเพาะหมากแตงใหญ่พี่น้อง พี่น้อง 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 พี่น้องป้องปาย บัดสิเมือจั่งสิมาปิดเอา ปลูกไว้ก่อน ทางนี้ก็สิเป็นผักบั่วผักหอม มีเบี้ยมะฮุ่งพร้อม ปลูกไว้เมือไว้ปลูกอยู่บ้าน มะอึก็กำลังเป็นหมาก แต่มันบ่อยากจัดพี่น้องเอ้ย ไผฮู้จักวิธีบำรุงรักษาก็บอกหน่อยเด้อ ตัวนี้สิเป็นนานผักหอมเก่าเนาะ แต่ว่ากินไปแล้วมันแก่แล้ว ทางนี้ก็เป็นสลัดอิฐพี่น้อง โอ้ งามโพดโพ กินกับตำบักหุ่งเลยเนาะ ผักปลอดสารพิษเด้อ บ่ได้ใส่หยังได้นี่ ปลูกไว้แล้วก็บ่ได้หดเลย เบิ่งน้ำนี่ ซึมมาเอง บ่ได้หดเลย ทางนี้ก็สิเป็นเครือมันแก้ว ป๊าด แต่ละหัวสิใหญ่พี่น้องเอ้ย อุดมสมบูรณ์ นี่ มะอึก็นี่ ไปจนบ่เป็น เบิ่งสิเข้าไปเลาะเบิ่งสิมีหมากบ่ บ่ได้มาจักเทื่อตั้งแต่ปลูก ไปบ่ได้ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เสียงดังน้อยๆ นึง เสียงลมอะ พี่น้อง พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่มะอึใหญ่นี่ โอ้ ได้อยู่ 10 โล 8 โล หา 10 โลมากนี่พี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ มันก็แม่นนี่ มันก็หน่วยใหญ่ๆ ผู้มากนะก็แม่นพี่น้องเห็นบ่ผู้ เริ่มแก่แล้วเนาะ โอ้ นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ ธรรมชาติ มาอยู่บ้านก็บ่มีหยังเฮ็ด เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ปลูกถิ่มไว้ซื่อๆ ก็ได้กินพี่น้องเอ้ย นี่ หน่วยนี้ได้อยู่ 10 ปลายโล หน่วยใหญ่โพดโพ เลิศเลอเปอร์เซอร์พี่น้องเอ้ย ผู้มากนี่อีก สองมากติดกันเลย คักอันนี้ แต่รู้สึกว่าสิเป็นแต่ดอนนี้เด้อ ดอนอื่นก็ยังบ่เห็นเลย เลาะเบิ่งก่อน โอ้ ตายตาย เหยียบเครือมุ่นหมด ไปก็บ่อยากได้ อึบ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  ดอนนี้ก็สิเป็นข้าวเฮามาดำใส่พี่น้อง ดอนจูดขี้เหงื่อจูดไม้แล้วเฮามาดำใส่งามงามเบิ่งนี่ มีแต่ป้ามักอื้อหมดนี่พี่น้อง จักรถ10ล้อสิแก้หมดบ่คันมันเป็น ทางย้านมันบ่เป็นนั่นแหละ คันเป็นเสือรถ10ล้อแก้ก็บ่หมด นี่ ในคันนาเฮาก็เฮาปลูกสุดเลย บ่ได้ปล่อยดินให้เปล่าว่างเลย กระเทินได้เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดไปเลย ตัวนี้เป็นหน้า ตัวนี้เป็นเฮาเอามาดำใส่เด้อ บ่ได้คาดได้ไถแต่ว่าเฮาเห็นดินจูดไผ่เป็นตางามหั้นนะ เฮาก็เลยเอาข้าวมาดำใส่ผัดงามเด้ เบิ่งมักอื้อพี่น้องกำลังเป็นนี่ เต็มคันนา มีแต่ป้ามักอื้อหมดนี่ ทั้งอื้อทั้งมักอื้อทั้งข้าว ตัวนี้จะเป็นนาว่านเด้อพี่น้อง แล้วเฮาลกเอาในนานี่แหละ เอามาดำใส่ในนี่ ดำใส่เบิ่งว่ามันสิได้กินบ่ผัดงามเด้ แต่สะอ่อน ใส่ปุ๋ยบ่พอซอบนานี่ฮะ เบิ่งเอานี่ นี่แหละธรรมชาติบ้านนา น้ำเต็มหมด เกิบก็บ่ได้ใส่ ยันล้ม ตัวนี้สิเป็นคลองน้ำเด้อพี่น้อง น้ำไปลงมาแล้วแหละ เฮาก็เลยเอาข้าวดำใส่ เพราะว่ามันเปลืองพื้นที่หลายๆเนาะ แต่เก่าก็ตอนเฮ็ดทำอิฐก็เอาน้ำลงมาแล้ว น้ำไปลงมาบัดนี้ มันมีน้ำเอง ป้าพี่น้อง นี่ เป็นแล้วนี่สองมาก ติดกันเลย กำลังเริ่มเป็น หมากน้อยหมากใหญ่ปนกัน ซับลน จับซับปนก้นเล่กันไปเลย งามอันนี้ข้าวอันนี้ ตอนนี้แหละงาม บัดต้นว่านก็บ่ได้งาม เพียงแอว เพียงแอวเฮาพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งมักอื้อเครือนี่ก็เป็นบ่ ปลูกไปซื่อๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้หดจักเครือ นี่ เป็นมากคือการปลูกนี่ก็ได้ แต่เพิ่นสิมือแมงเนาะ อย่างเพิ่นสิโลดนั่นแหละ ว่ายมาทางนี้สิเป็นสาลีพี่น้อง นี่ สาลีอิฐ สาลีมากอิฐอิฐแดงๆหั่นเด้ เอาซื้อมาปลูกเอาแนวมัน ปลูกข้าว โอ้ย มุ่นหมด ฮะ ปลูกท่วมหัวไป 2-3 เมตร ปลูกสาลีก็ได้ ปลูกไว้ซื่อๆ พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ในน้ำเบิ่งนี่ ยังเกิด ความเพิ่นจะเกิดนะ เบิ่งข้าวนี่ก็ดำไปซื่อๆ ได้นี่ครับ บ่ได้ไถได้คาดนะ เอาเสียมขุดดำไปซื่อๆ เพราะบ่เสียพื้นที่ ต้นสาลีเฮาก็ล้มแล้ว งามเด้สาลีกะ ล้มแล้ว หาทำก่อน ลมแฮง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ นี่ตัวนี้เอามาเฮ็ดค้างไว้แต่ตอนเพิ่นเริ่มขึ้นเนาะ เอามาเฮ็ดค้างไว้ ก็เริ่มงามแล้วนี่ เป็นสาลี เบิ่งมังอึพี่น้อง เป็นบ่ดก จักสิได้จักมาก มีแต่เครือ มีความอุดมสมบูรณ์ เบิ่งต้นข้าวนี่ โอ้โห เลิกแท้ โอ้ พี่น้อง เบิ่งนี่ ปลูกถิ่มไว้ก็ดกแท้ๆ ตัวนี้สิเป็นมะเขือเล่นเนาะ หรือมะเขือเทศนี่ ใส่ตำบักหุ่ง มันคือสิแซ่บสินัว นี่ มะอึของข้อย เริ่มลามเครือขึ้นต้นไม้แล้วพุ้น มีแต่ต้นมะอึ มันแก้นแต่บนอยู่เป็นหมาก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าสามารถกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์ให้แน่ ฝากกดแชร์ให้แน่ มีกำลังจิตกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็เป็นคลิปแรกเนาะ ตั้งแต่เฮ็ดนามา ตั้งแต่พักเวียกมาก็เริ่มเฮ็ด หาก็เฮ็ดคลิปแรกนี้ สุดท้ายนี้ขอขอบใจ สบายดี